4v4 แร้ง วันนี้มากับ น้อนๆ LA กันนะคะ เนี่ยน้องๆ LA หมดเลยทีมเนี้ย ดู <laughs> น้องๆเล่นอะไรเนี่ย แผนที่อะไรเนี่ย ไปกันครับ ไปดูว่าน้องๆ LA น้องๆ LA จะตึงแค่ไหน มีอะไรเนี่ย FBI MP แล้วก็น้องบาส น้องบาสพาเพื่อนมาด้วยคนหนึ่ง
ขอบคุณนะ
LA ทั้งหมดเลยเนี่ย ไหนดูสิมามีใช้ ID อะไรมาเนี่ยก็ ID มามีนะ มีหลาย ID เกิน <laughs> จำไม่ได้ มาดูน้องๆเล่นอีกแล้ว ไกลใจอ่ะ เพื่อนน้องบาส
Double kill.
เห็นไหม น้องๆเก็บหมดเลย มามีแค่ มาให้ครบทีมอีกแล้ว มาให้ครบทีมกับน้องๆอีกแล้ว น้องๆจาก LA เล่นดีนะ รอบสอง <laughs> สวัสดี เดี๋ยวให้ดอกกุหลาบ เอ้า น้องไม่เอา ไม่มีหัวใจครับ ต้องเติมซะและ ไม่มีหัวใจให้น้อนๆเลย น้องๆจะได้มีกำลังใจเล่น อยู่ด้วยนะ FBI เห็นแวบๆอยู่นะ อยู่ตรงนั้นน่ะ เห็นไหมคะ ตรงเสาอะ เราก็แอบ เขาก็แอบนะ เป็นท่อนไม้แล้ว ท่อนไม้เนียนมาก รอดไหม รอดไหม ข้างหลัง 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 อุ้ย FBI เราล้ม ช่วย FBI ก่อน
ขอบคุณนะ
โอเค รอดชีวิตกันหมดเลย
Double kill.
น้องๆเล่นกัน ไม่พูดกันเลยนะ น่าจะไม่สะดวก หรือว่าโดนแบนไมค์กัน ไม่นะ เปิดลำโพงได้อยู่ ไม่โดนแบนไมค์กันหรอก รอบอะไร รอบสาม เราจะเล่นแค่3รอบเท่านั้น ใช่ไหมครับ หนุ่มๆ น้องคนนี้เพิ่งมา น้องไกลใจใช่ไหมภาษา LA ไกลใจ ไม่ใช่ใกล้ใจ ไกลใจ ล้มแล้ว จะเล่นแค่3รอบนะ จริงไหม จริงไหมน้องบาส เดี๋ยวผมช่วยยิง <laughs> ยิงไอ้บอ นั่นไง RUOK 999 ไม่ใช่สิ เราต้องเล่นอีกรอบนึงใช่ไหม ใช่แล้ว เราต้องเล่นอีกรอบนึง ชนะแน่นอนรอบเนี้ย
ขอของหน่อย
เพราะว่า นำเข้าจาก LA ไปกันเลย ไก่น้อยได้ปืนอะไรเนี่ย ปืนใหม่ ตอนแรกเล่นไม่เป็นนะ ปืนเนี้ย 590 นะ ยิงแบบระยะไกลมากเลย โอ๊ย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 รอดชีวิตรอดชีวิต ชอบไอ้บอลอันนี้มากเลยอ่ะ สีสวยดี ไหนน้องๆจัดการ เห็นอยู่ตรงนี้ตัวหนึ่ง มีไหม ไม่น่าจะมีแล้วนะ น่าจะวิ่งไปฝั่งนู้นหมด โอ้ยน้องๆไปฝั่งนู้นหมดแล้ว ลองไปดูดีกว่า ทำไมเขาวิ่งไปไวจังอ่ะ มองไม่ทัน นั่นไง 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 มองไปแล้ว ไหนลอง ยิงตรงนี้ดูสิ อ้าว ไม่มีอะไร ต้องไปช่วยน้องๆก่อน แต่ว่าไม่ต้องช่วยก็น่าจะชนะนะ ชนะแล้ว ฝากติดตามด้วยนะคะ